เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Fortune Dragon นะมังกรดิสโก้ของเราเองอ่ะ มีตัวคูณถึงสิบแล้วก็รางวัลสูงสุด สองพันห้าร้อย เท่าอุ้ย โอเคไปเราดูตารางจ่ายก่อนก็คือนี่อันนี้ต่ำสุดนะแล้วก็เพิ่มไปเรื่อยจนไว้น่าสูงสุดนะครับโอเคก็ ประมาณนี้นะคูณสิบอะไร อ่านี้ก็เป็นการเป็นฟีเจอร์อ๋อแล้วก็ข้างล่างเป็นการเรียง โอเคโอเคไป เราไปเริ่มกันที่ bet ห้าก่อนเลยอันนี้เราพกทุนมาห้าร้อยนะครับสามสิบทีไปก่อนเลย เปิดเทอร์โบ ฟึบฟึบ อ่าไหลไปเรื่อยๆเอ้ยเอ้า แล้วแล้วมาแล้วไงแล้วมาแล้วไง big win แล้วมันมาแล้วไงร้อยหนึ่งสวย โอเคครับไปกันต่อทุกคน ร้อยหนึ่งโอเคมาก่อน อ่าเหมือนเก็บ เอ้าเอ้า big win อีก อุ้ยมาถี่จังอ่ะร้อยหนึ่งสวยครับ มาถี่จังอ่ะ อุ้ยเกมมันมาถี่นะเอาจริงเลย มาอีกแล้วป่ะโอ้ยังไม่มา เชไปไปไหลไปเรื่อยๆเทอร์โบ ฟึบ อ่าสวยโอ้โหแล้วคูณสิบเท่าไหร่อันนี้ ร้อยยี่อ่าสวย ไปต่อครับไปต่อ อะไรยี่ห้าคูณห้าไง ยี่ห้าคูณห้าไง big win มาอีก ร้อยยี่ห้าอ่าสวยเลยโอ้โห มันแตกเรื่อยๆว่ะแตกเรื่อยๆเลย เอ้า เอามาทีเผลอไงอีกร้อยหนึ่งแล้วมาทีเผลอไงเราก็รับปล่อยไหลเลยมา แล้วมาอีกแล้วไง เฮ้ยมาง่ายชิบหายเลย เฮ้ยมามาง่ายจัดอะ big win ไม่หยุดเลยทุกคน อุ้ยขึ้นมาพันหนึ่งแล้วอ่ะปรับ bet หน่อยสัก bet สิบ ไปอีกสักสามสิบทีป่ะ เกมนี้มันน่าจะเน้นจำนวนหมุนเยอะๆนะ ว่าแบบว่ามันเข้าถี่มากทุกคนน่าจะเน้นจำนวนหมุนแบบหมุนแบบเยอะๆหลายๆทีอะไรอย่างนี้ อ้าว big win มาทีเผยอีกแล้วไงกำลังพูดอยู่เลยสองร้อยโอเค ไปต่ออีกยี่สิบที อุ้ยขึ้นไวนะขึ้นไวนะขึ้นไวนะคือแบบว่า เอ่อ อ้าว แล้วมาทีเผยอีกแล้วไง อีกสองร้อย คือแบบว่ามัน มาเรื่อยๆอ่ะไม่ไม่ได้มาเยอะ big win มาบ่อยอ่ะ big win มาบ่อยแต่แบบไม่ได้มาเปรี้ยงป้างอะไรมากมายนะ ก็ตึงก็ตึงก็เป็นเกมที่น่าจะเล่นนั่งเล่นสนุกอยู่อ่ะ โอเค นี่ไงแล้วมาอีกอ่ะ มาอีกแล้วไงสองร้อยไง เกม สนุกจริงสามสิบอ่ะไป สามสิบทีเหมือนเดิม เราเพิ่ม bet นะทบ bet เพิ่ม bet เพิ่ม bet เราแตกเราก็เพิ่มเราแตกเราก็เพิ่มนะ โอ้โหเมื่อกี้ไม่คูณโอ้โห อืมไม่คูณอีกแล้ว เราเทอร์โบไปยาวอ้าว ไปเริ่มเกลือๆนะเริ่มเกลือๆนะ เดี๋ยวมันอ้าวนี่ไง นี่ไงทักปุ๊บก็มาเลยเท่าไหร่โอ้ไม้นี้หกร้อย เฮ้ยไม้นี้หกร้อยโอเค อุ้ยเมื่อกี้ทักทีคือมาเลย คือเขายอมไม่ได้อะมังกรตัวเนี้ย เอ้า เฮ้ยเมื่อกี้เห็น โอ้โหพันห้าเฮ้ยเก็บที่พันเมื่อกี้พันห้าโอ้โห ทักไม่ได้เลยเขาไม่ยอมจริง เลยเขาไม่ยอมเสียหน้านะ เออไม่ยอมเสียหน้าเสียตังค์ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ว่ะคนเนี้ย มังกรตัวเนี้ย ไปห้าสิบสิบที ขอไม้เปี้ยงๆหน่อยเปี้ยงๆ โอ้ เอาแล้วไง เฮ้ยพี่มังกรผมเพิ่งอวยพี่ไปเมื่อกี้มาหน่อย เฮ้ยเฮ้ย โอเค เอ้าแล้ว big win แล้วไม้นี้ big win พันหนึ่งสวย นี่ไงนี่ไง เขาเสียหน้าไม่ได้จริงมังกรตัวนี้ อ่ะก็สำหรับนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะทุนห้าร้อยเราขึ้นมา สามพัน ละ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะก็ ไว้เจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย